สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราเหมือนเคยค่ะกับคุยข่าวบันเทิงนะคะ วันนี้นะคะก็วันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมค่ะ ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นวันแรกของเดือนที่สามแห่งปีนี้
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าผ่านไปแล้วนะคะสองเดือนรวดเร็วมากนะคะ
แป๊บเดียวเองจะจะ
อืม ครึ่งปีอีกแล้วแล้วก็จะสงกรานต์อีกแล้วนะคะ
สงกรานต์อยู่แล้ว
ก็เอาเป็นว่านะคะ ช่วงนี้ก็จับจ่ายใช้สอยให้มันระมัดระวังกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าเพิ่งจะต้นเดือนเองค่ะ
<laughs> ค่ะ
รวมไปถึงคนบันเทิงบ้านเราก็เช่นเดียวกันค่ะ มีความเคลื่อนไหวให้เราได้มาอัปเดตอยู่ตลอดเวลาค่ะ วันนี้คุยข่าวบันเทิงในข่าวแรกนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีค่ะ กับครอบครัวค่ะของคุณนานาไรบีนา แล้วก็คุณเวไทเทเนียมค่ะน้องเบลค่ะ
ค่ะ
ที่เมื่อวันก่อนมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์มานะคะว่าทั้งคู่เนี่ยได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้คลอดคุณนานาได้คลอดนะคะ
ได้คลอด
ลูกฝาแฝดชายและหญิงอย่างละคนมาให้คุณเวนะคะ
อืม
ได้ชื่นชมแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่ต้องแย่งกันตั้งชื่อลูกแล้ว เพราะว่าได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการรอคอยที่แสนจะยาวนานมาก เพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยนะคะลุ้นว่าเอ๊ะน้องออกมาแล้วเนี่ยผู้หญิงจะหน้าตาเหมือนใคร
อืม
ผู้ชายจะหน้าตาเหมือนใครค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงมือใหม่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณเวนะคะเวไทเทเนียมหรือคุณเวปริญญาอินทชัย แล้วก็คุณนานาไรบีนาค่ะ หลังผ่าตัดคลอดแฝดชายหญิงนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะแล้วก็เมื่อวันก่อนค่ะเขาก็ได้มีการแถลงข่าว
อืม ค่ะ
นะอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เปิดให้สื่อมวลชนเนี่ยตามภาพนี้นะคะน้องเบลได้เข้าไปดูหนูน้อยทั้งสองคนน่ารักืน่าชังมาก
อ ม ค่ะ คุณพ่อก็หล่อ คุณแม่ก็สวย น้องออกมาก็ต้องน่ารักอยู่แล้ว
ใช่ก็เรียกได้ว่าดูจะฉายแววนะคะ
ค่ะ
มาแต่ไกลเลยนะคะเพราะว่านะเริ่มมีหลายคนเนี่ยจับจ้องแล้วว่าเอ๊ะหน้าตาน้องชายเนี่ยลูกชายเนี่ยของคุณเวคุณนานาเนี่ยน่าจะเป็นนักร้องนักแสดงได้อะไรอย่างนี้ลูกสาวก็น่าจะเป็นพิธีกรอะไรเหมือนคุณแม
อืม ค่ะ อืม ดูแล้วน่าจะพอโตอาจจะได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวด้วย
่ ใช่ใช่เพราะเราดูจากรูปที่เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าโอ้โหมองมานี่คือจมูกมาแต่ไกลเลยจมูกโด่งมากนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หน้าตาน่ารักมากค่ะอ่ะมาดูเรื่องของลูกชายกันบ้างนะคะเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยค่ะคุณนานากับคุณเวเนี่ยตั้งชื่อว่าน้องบุ๊กลินกายส่วนลูกสาวชื่อว่าน้องบีน่านะคะแล้วก็นะคะต้องบอกว่าทั้งคู่นี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก
อิจฉา <laughs> อืม ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่คุณนานาเนี่ยเริ่มตั้งท้องนะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่านะคะคุณผู้หญิงคนนี้นะคะ ไม่เคยหยุดอยู่กับบ้านเลย
อืม
ออกมาทำงานตลอดเวลา
ทำงานอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะและที่สำคัญค่ะเป็นคนที่เก่งมากขนาดแบบว่าออกมาทำงานแล้วนะคะคือเพื่อนๆเนี่ยก็จะคอยห่วงใยตลอดเวลาเฮ้ยเฮ้ยนานาอย่าเดินบ่อยนะดาดาอย่าขับรถนะอะไรเงี้ยคือคนเคยทำงานไงคุณน้องก็อืม
ค่ะ อืม ค่ะ จะหยุดเฉยๆมันก็ไม่ได้พอหยุดแล้วมันเหมือนเอ้ยไม่รู้จะทำอะไรแล้วอีกอ่ย่างเหมือนกับว่าแบบเห็นแล้วหลายๆคนที่แบบท้องหรือว่าตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องหาอะไรทำจุกจิกจุกจิกตลอดเวลาเลย
ใช ใช่ใช่ค่ะแม้แต่นะคะไปกองถ่ายภาพยนตร์นะคะที่สามีตัวเองคุณเวนะคะได้กำกับนะคะ
ค่ะ
Choice ค่ะก็เรียกได้ว่าเอ่อเป็นแม่งานของงานเลยทีเดียวนะคะและก็นะคะแน่นอนจ้านะคะเมื่อนะคะเปิดแถลงข่าวนะคะ
อืม ค่ะ
ให้นักข่าวได้เข้าไปสัมภาษณ์วันนี้เราก็เลยมีบทสัมภาษณ์มาฝากกันนะคะก็เริ่มต้นคุณนานาดีกว่านะคุณนานาเองเขาก็บอกว่าก็หลังจากที่ผ่าตัดตอนนี้ก็แผลเนี่ยไม่ค่อยเจ็บมากเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเริ่มที่จะรู้สึกดีขึ้นก็เริ่มลุกเดินได้แล้วนะคะก็ขยับร่างกายได้แต่ดีใจมากกว่าที่ได้เห็นหน้าลูกน้อยทั้งสองคน
ค่ะ
แล้วก็นะคะเอ่อเรื่องความดันสูงเขาว่าหลังจากผ่าตัดก่อนผ่าตัดเนี่ยน้องก็ออกมาแข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากแล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะกลับบ้านได้แล้วโดยน้องผู้ชายเนี่ยน้ำหนัก สองพันสี่ร้อย กรัมค่ะน้องผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
สองพันสองร้อย กรัมบางคนอาจจะบอกให้ดูตัวเล็กไปหรือเปล่าเพราะว่าแน่นอนเพราะว่าคุณนานาเองก็เป็นคนตัวเล็กนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งน้องเนี่ยอยู่ถึงสองคนในท้อง
อื ม ค่ะ อืมก็เลยแบบต้องมีคนนึงใหญ่กว่าคนนึงเล็กกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
นะคะ อืม แต่ตามมาตรฐานของคุณหมอแล้วคุณหมอว่าโอเคไม่ไม่ได้ดูเล็กจนน่ากลัวแล้วก็น้องออกมาก็แข็งแรงดีทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะความรู้สึกก็ต้องบอกเลยว่านานาว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ครั้งแรกที่เห็นหน้าลูกนี่คือน้ำตาไหลออกมาเลยว่าเฮ้ยนี่เหรอลูกเราอะไรอย่างนี้เพราะว่าเก้าเดือนที่มันอยู่
ค่ะ อืมเพราะว่ารอมาตั้งเก้าเดือนที่อุ้มท้องอยู่ค่ะ
เออเราไม่ได้เห็นหน้าเขาถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะอัลตราซาวด์ก็เหอะเห็นแค่แบบเฮ้ยผิวเผินอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม แต่พอเจอจริงๆเราคนที่เป็นแม่ก็อดใจไม่ไหวก็ต้องแบบตื้นตันน้ำตาไหลนิด่นึงค่ะ
อืม ใช ใช่ด้านคุณพ่อป้ายแดงของเราค่ะคุณเวก็บอกว่าหลงรักทั้งสองคนมากๆตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ไม่เคยเออไม่เคยให้ใครได้เท่าเขาเลยนี่เป็นความรู้สึกของคุณพ่อนะคะ
อื ม อืม ค่ะ
แล้วก็นะทำให้ความคิดเมื่อสองเดือนที่แล้วลบออกไปเลยอยากกลับบ้านอยู่บ้านกับลูกคือต้องบอกว่าทั้งคุณเวและคุณนานาเนี่ยปกติเนี่ยตอนที่ยังไม่มีน้องเนี่ย
ค่ะ
คือชีวิตของเขาทั้งคู่เนี่ยคือการทำงาน
ทำงานอย่างเดียวต่างคนก็ต่างทำงานแต่ว่าตอนนี้พอมีน้องแล้วก็ต้องปรับเวลาให้ทุ่มเวลาให้กับน้องค่ะ
ใช่ ใช่คือความคิดเนี่ยคือเวบอกเลยว่าเปลี่ยนเลยจากที่แบบว่าเฮ้ยต้องทำงานเจ็ดวันกลับบ้านหลังเที่ยงคืน
อืม
คราวนี้ก็คือเปลี่ยนเลยทันทีนะแล้วก็ในเรื่องของหน้าตาของน้องเนี่ยคุณเวก็บอกว่าก็คล้ายๆกันครับน้องผู้ชายก็ออกมาดูเป็นผู้ผู้ชายน้องผู้หญิงก็ดูเป็นลูกผู้หญิงน่ารักดีอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถติดตามความน่ารักของหนูน้อยบุ๊กลินแล้วก็น้องบีน่าได้นะคะก็ในอินสตาแกรมของคุณนานากับคุณเวกันแล้วกันนะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะสำหรับครอบครัวนี้นะจ๊ะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มกับหนุ่มซีศิวัฒน์ดีกว่าค่ะหลังจากที่เพิ่งสึกออกมานะคะก็มีงานเข้าซะแล้วค่ะสำหรับหนุ่มซีของเราเมื่อมีกระแสข่าวลือว่าทิดซีเนี่ยแอบปันใจจากเอมมี่กลิ่นประทุมไปตามจีบลูกทุ่งสาวกระแตอาสยามอื
ค่ะ อื ม
มต้นตอข่าวนะคะก็เกิดจากข่าวอักษรย่อในหนังสือพิมพ์หัวสีเนี่ยนะคะเปิดประเด็นว่าตกกระจายที่ได้ยินข่าวนักร้องลูกทุ่งที่อยากจะเซ็กซี่เหมือนรุ่นพี่ แอบกิ๊กกับพระเอกไม่โสดค่ะ แถมเจ้าของเขาห่วงด้วย แววมาว่าสาวคนนี้นะคะ เขาก็ไม่สนรู้แล้วแหละ แต่ว่าก็ชอบอะอะไรประมาณนี้ทำเอาลือให้แซดว่านักร้องลูกทุ่งที่อยากจะเซ็กซี่เหมือนรุ่นพี่นี่นะคะก็คือสาวกระแตอาสยามที่พักหลังเนี่ยเปลี่ยนลุคทั้งแหวกทั้งอ้าตามใบเตยมาติดๆ
อืม อืม อืม
อันนี้เขาเขียนนะคะไม่ได้แต่งขึ้นเองอ่าเขาก็บอกว่าหลังจากที่จับแพะชนแกะแล้วต้นเหตุมันก็เกิดที่จากสาวกระแตเนี่ยไปร้องเพลงคู่กับซีศิวัฒน์ในรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตที่เอ่อที่หนุ่มซีนะคะเป็นพิธีกร
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกว่าเขาก็ spark กันตั้งแต่วินาทีนั้นเลยทีเดียวอืม
อ่าฮะ แล้วไปยังไงมายังไง
เสร็จแล้วเขาก็หนุ่มซีเนี่ยก็ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้ลึกๆ เพราะว่ามีหวานใจอย่างสาวเอมมี่อยู่แล้วค่ะและข่าวลือก็ยังบอกอีกว่าวันบวชพระซีนะคะ
อืม ค่ะ
สาวกระแตเนี่ยอยากไปถือหมอนใจจะขาดแต่ไม่อาจืทำได้
อ ม
จึงทำได้แต่แอบไปตามใส่บาตรพระในวันหลังแทบทุกเช้าเลย
เอ๊ะ ข่าวมันก็เป็นข่าวค่ะน้องเบลค่ะ เพราะว่าหนุ่มซีนะคะ
ค่ะ
กับสาวเอมมี่ค่ะ วันนี้ค่ะจูงมือกันออกมาพูดแล้วค่ะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
อืม
ถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะคบหาดูใจแล้วปีนี้หลังจากงานบวชเสร็จแล้วเนี่ยหนุ่มซีมี plan ที่จะยกขันหมากไปขอสาวเอมมี่ก็ตามนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งทางด้านสาวเอมมี่เนี่ยพอรู้ข่าวนี้ปุ๊บก็รีบออกมาพูดทันทีเลยว่าไม่เป็นความจริง แต่ก็ยอมรับว่านะคะตั้งแต่คบหาดูใจกับซีมาเนี่ยซีเนี่ยเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมากทั้งเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่
ค่ะ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าซีจะวอกแวกไปได้ด้วยอืม
อืมจริงๆมันอาจจะเป็นแค่กระแสข่าวลือเฉยๆค่ะ
ใช่ นะคะ ก็ไม่มีอะไรและที่สำคัญค่ะ ความรักตอนนี้เขาก็ยังดีกันอยู่ แต่ถามว่าทั้งคู่เนี่ยมีเรื่องระหองระแหงทะเลาะกันไหมเป็นเรื่องธรรมดาของคนเป็นแฟนกันนะคะ ยิ่งคบกันนานยิ่งแบบเห็นไส้เห็นพุงกัน
อืม
มันก็ต้องมีบ้างแต่คุณอย่าลืมนะคะ ยิ่งทะเลาะกันมากก็ยิ่งรักกันมาก
เหมือนลิ้นกับฟัน อ่า
ใช่นะคะเอาเป็นว่าในวันนี้ทั้งคู่ก็ออกมาเคลียร์ข่าวแล้วว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอนจ้า มาปิดท้ายนะคะสำหรับเบรกนี้กับข่าวนี้ดีกว่าค่ะ มีโอกาสได้ไปร่วมงานนะคะ ซี พี ค่ะ น้องเบลค่ะ เปิดตัวไส้กรอก Chicken French ซี พี ตัวใหม่ค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะต้องบอกว่าเขาขอนะคะ เอาใจสำหรับคนที่ชอบทานไส้กรอกเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะสำหรับบริษัท
ค่ะ
ซี พี นะคะ เจริญโภคภัณฑ์นะคะ และที่สำคัญค่ะงานนี้ค่ะเขาก็ได้คว้าตัวนะคะหนุ่มกระชา เอ เอฟ แปด ค่ะนะมาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดเพื่อตอกย้ำความอร่อยนะคะ เรียกว่าสถานแล้วก็สะใจสำหรับไส้กรอก Chicken Frank ซี พี อันนี้ค่ะ ก็แน่นอนจะเจอตัวหนุ่มคชาในงานนี้ก็ต้องขออัปเดตสักนิดนึงดีกว่านะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานกับทาง ซี พี และเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ รวมถึงผลงานของเขาตอนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปอัปเดตกับหนุ่มคชากันค่ะ
ครับก็คชาได้เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ ซี พี ครับเป็นไส้กรอกแฟรงค์แล้วก็ไส้กรอกแฟรงค์พริกครับผม
อืม
ตื่นเต้น <laughs> วันนี้มางานแถลงข่าวก็ใช่ครับเป็นครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเลยใช่ไหม แล้วอย่างในเห็นในตัว เอ็ม วี ต้องแบบมีจอมยุทธมาต้องต่อสู้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็สนุกดีครับสำหรับวันถ่าย เอ็ม วี ของตัวโฆษณา Chicken Frank
เออ
ก็จะมีทั้งหมดสองตัวให้ได้ดูกันตัวแรกหลายๆคนคงจะได้ดูไปแล้วส่วนตัวที่สองก็อาจจะมีพี่ๆนักข่าวแล้วก็แฟนคลับบางกลุ่มที่ตามมาได้ดูไปแล้วครับผมยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> ยังไม่ดูเลยเหรอ
ได้ดูก่อนผมด้วย ถามถึงผลงานตอนนี้นะครับก็มีมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกมาที่ชื่อเพลงว่าบ่ายสองครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังมี เขาเรียกว่าถ่ายทำละครได้ไปเป็นอ่าเป็นเป็นแขกรับเชิญในละครเรื่อง My Melody สามร้อยหกสิบองศา รับบทเป็นเป็นนักเรียนครับผมเหมือนกันในเรื่องมีชื่อว่าก๊วยเจ๋งส่วนอ่า character เป็นยังไงอยากจะฝากทุกๆคนติดตามดูดีกว่าผมว่ามันจะตื่นเต้นกว่ากันเยอะเลย
ก่อนจะเล่นรับบทเรื่องนี้นี่ต้องมีการไปติวอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมไหม
ก็มีการได้อ่านบทครับผมถามว่าบทตัวนี้คชาเล่นได้ไหมเหมาะกับคชาไหมก็ทางพี่ๆในทีมแล้วก็พี่ๆทางบริษัทก็ช่วยกันสกรีนช่วยกันดูแล้วครับว่าคชาน่าจะเล่นได้
แต่ที่ผ่านๆมาเราก็เคยเล่นอ่าใน เอ็ม วี มาแล้วบ้าง
ใช่เล่นใน เอ็ม วี มาแล้วบ้างครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใน เอ็ม วี กับการเล่นละครจริงๆที่แบบเป็นตอนๆนี้มันจะแตกต่างมากน้อยขนาดไหนก็ต้องไปลองดูเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันฮะก็วันนี้แหละครับจะต้องไปลองดูครับจะได้รู้ว่าเล่นละครหรือร้องเพลงคชาทำอันไหนดีๆกว่ากันนี่ก็คงจะต้องแบบลองเล่นดูก่อนเผื่อเราเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรเขาเคยผ่านมาก่อนแล้วเราน่าจะถามเขาได้
ก็อย่างที่หนุ่มคชาบอกค่ะน้องเบลค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ทาง
ค่ะ อืม
ซี พี ในเลือกเขานะให้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วส่วนตัวในน้องคชาเองก็ชอบทานไส้กรอกอยู่แล้วด้วยก็ตรงคอนเซ็ปต์พอดีเลยนะส่วนเรื่องของผลงานก็บอกว่าตอนนี้ก็ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีละครค่ะนะคะทางช่องเก้านะคะถือว่าเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของน้องเขาเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องเขาก็เลยฝากด้วยละกันนะคะฝากติดตามผลงานของเขาได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้ต้องพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้า ของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้เลยค่ะ งานเปิดตัวคอลเลกชัน Summer สองพันสิบสาม ภายใต้ชื่องาน French Kitty Sweet Wonderland ค่ะ งานนี้นะคะก็มีคุณวรวุฒิหวังวรวงศ์ ซี อี โอ บริษัทล้ำยุคมิเลเนียม สองพันสอง จำกัดค่ะ ผู้ที่ได้รับลิขสิทธิ์เพื่อจัดจำหน่ายเครื่องแต่งกายจากแบรนด์ French Kitty อย่างเป็นทางการก็แบรนด์นี้นะคะ เขาได้คุณวรวุฒิเนี่ยก็บอกเลยว่า ได้แรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมอาหาร แล้วก็การกินจึงทำให้คอลเลกชันนี้นะคะมีเสื้อผ้ากางเกงแล้วก็เดรสสีหวานๆค่ะ ภายในงานนะคะ ก็มีแฟชั่นโชว์เรียกว่านำโดยสาวกิฟอรลีค่ะ แล้วก็เบลล่ารานี มีโอกาสได้เจอสาวเบลล่านะคะ ก็เลยถามสักนิดนึงว่า